ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจิตติ ตั้งสิทธิ์ภักดีนายกสมาคมค้าทองคำกล่าวว่าแนวโน้มราคาทองคำในประเทศยังจะปรับสูงขึ้นได้อีกหากเงินบาทอ่อนค่าลงต่อเนื่องซึ่งขณะนี้ใกล้ถึง 33 บาทต่อเหรียญสหรัฐและมีโอกาสเงินบาทอ่อนค่าหลุด สามสิบสาม บาทต่อเหรียญสหรัฐในสัปดาห์หน้าทั้งนี้การที่ค่าบาทเปลี่ยนแปลงทุก สิบ สตางค์จะมีผลต่อราคาทองคำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำรวมถึงยังไม่มีปัจจัยบวกหรือลบต่อราคาทองคำโลกจึงต้องติดตามเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเป็นปัจจัยหลักที่มีผลต่อการปรับราคาซื้อขายและยังมีโอกาสที่จะเห็นราคาทองในประเทศใกล้ สองหมื่นเก้าพัน บาทได้ซึ่งเงินบาทอ่อนค่าลงต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้แล้วถึง หนึ่งพัน บาทอย่างไรก็ตามขณะนี้ถือว่าการค้าขายทองคำย่ำแย่สุดการค้าจะเป็นการมาขายคืนมากกว่าซื้อใหม่บางวันมียอดขายใหม่เหลือหลักหมื่นบาทเท่านั้นจากปกติการค้าเกินแสนบาทเป็นอย่างน้อยบางวันไม่มีการซื้อใหม่มีแค่ประชาชนนำทองมาขายเพราะสภาพเศรษฐกิจไม่ดีแม้ก่อนหน้านี้มีประชาชนนำทองคำขายออกไปมากแล้วเพราะราคาเคยขึ้นไปเกือบ สามหมื่น บาท